สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ขอสวัสดีเพื่อนๆนักสะสมพระสมเด็จ ทั่วประเทศไทยครับอันนี้ผมใช้เวลา3นาที22วินาที เพื่ออธิบายว่าองค์พระที่ผมได้ครอบครองเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนื้อหาแตกแบบนี้ถ้าท่านที่ดูพระ แข็งหน่อยคือหมายความว่าดูพระลึกหน่อยแล้วก็ดูมาเป็นเวลานานแล้วเขาเลือกเนื้อไข่นกปรอดไม่แน่ใจว่าผมออกชื่อถูกหรือเปล่านะครับแต่ว่า ผมเอามาพูดในลักษณะที่ว่าเนื้อหาของไข่นกปรอดเนี่ยครับผมก็เพิ่งได้มาครอบครองอันนี้ผมดูเป็นพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนครับเกศธนูซุ้ม แต่เนื้อเป็นเนื้อนกปรอดนะครับเป็นเนื้อที่มีการแตกระแหงหรือแตกสังคโลกเนี่ยอย่างสูงมากเพราะฉะนั้น ผมเองผมก็ไม่มีความชำนาญมากครับแต่พระองค์นี้มีเขาเรียกว่า มีตัวที่บ่งชี้ว่าจะเป็นพระแท้ได้นะครับเพื่อนๆดูจากซุ้มหวายก่อนเลย ซุ้มหวายนี่มีการม้วนลึกตลอดแนวครับตั้งแต่ซ้ายองค์พระตั้งแต่เครื่องเศียรมาทางด้านของซ้ายองค์พระนะครับหรือขวามือเราเนี่ยก็จะโค้งจนถึง ขอบของขาสิงข้างด้านล่างนี่ก็จะเห็นชัดเลย ด้านหลังเนี่ยครับเพื่อนๆต้อง เป็นสิ่งที่น่าเสียใจอย่างหนึ่งตอนผมแกะออกจากกรอบเนี่ย กระเทาะครับผมใช้คำว่ากระเทาะเลยนี่ผมเอา ขี้ผึ้งเนี่ยมาทาไว้ก่อน เอามาหยดแล้วก็เพื่อไม่ให้มันกระเทาะต่อไปอีกนะครับก็เดี๋ยวจะหาวิธีการ ซ่อมให้สมบูรณ์เอาไว้ถ้ามีวิธีแล้วเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวฝากเพื่อนๆกันด้านข้างเนี่ยครับเพื่อนๆผม มีบางอย่างที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูด้านข้าง ด้านข้างก็จะมีการปริแยกแตกยุบเป็นเรื่องธรรมดาขององค์พระที่มีความเก่านะครับ แต่ผมให้ดูตรงนี้ครับเพื่อนกลางหน้าจอนี้จะมีเม็ดเหลืองๆนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้จะมีทุกองค์ที่มี ผ่านการชี้แนะหรือผ่านการชี้นำแล้วว่าเป็นพระแท้นะครับเม็ดเหลืองๆนี้จะมีทุกองค์ เพื่อนๆครับการทำพระปลอมเนี่ยครับเพื่อนๆบางอย่าง พระปลอมไม่มีในพระแท้ครับบางอย่างพระแท้ไม่มีในพระปลอมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูให้ดีครับอันนี้การม้วนของซุ้มหวายจะเห็นว่าม้วนลึกจริงๆครับ ม้วนลึกและมีความงดงามจริงๆก็มีความสมบูรณ์แบบในด้าน ของการวางเขาเรียกวางซุ้มหวายเนี่ยได้สุดยอดมากและก็ความสมบูรณ์ของพระเนี่ยมีถึงประมาณ 90% นะครับยกเว้นรอยกระเทาะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับอันนี้เป็นข้อตำหนิเลยเพราะว่าตอนผมเอาออกเนี่ย ระมัดระวังไม่พอ ที่จริงองค์พระตอนได้มาเนี่ยก็ครบเครื่องแล้วครับก็ไม่มีตรงไหนผิดพลาดเลยเห็นไหมครับเม็ดเหลืองๆที่ผมพูดถึง เม็ดเหลืองๆที่ผมพูดถึงนี่จะเป็นตัวบ่งชี้เลยว่า พระแท้หรือไม่บางครั้งเราต้องมาดูกันตรงนี้เห็นไหมครับเม็ดเหลืองๆคู่ข้างเม็ดสีฟ้าเนี่ยครับเพื่อนๆอันนี้เป็นมวลสารวิเศษจริงๆทุกคลิปผมจะทำ5นาที3นาทีครับเพื่อไม่ให้คลิปเนี่ยยาวจนเกินไป ขอฝากคลิปนี้กับเพื่อนๆด้วยเวลาที่เพื่อนๆมีพระหรือเพื่อนๆเจอคลิปนะครับ ถ้ามีพระก็เอามาเทียบองค์กันแล้วก็หยุด ภาพไว้หยุดวิดีโอไว้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเลย ปลายคลิปแล้วครับ สวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ